สวัสดีครับ หลายๆท่านที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์โควิดรอบใหม่นี้ คงรอว่ารัฐบาลจะมีมาตรการอะไรออกมาช่วยเหลือ ผลจากการประชุมคณะรัฐมนตรีในวันที่ 12 มกราคมที่ผ่านมา ได้ข้อสรุป 5 มาตรการที่น่าสนใจ เดี๋ยวเราไปดูกันว่ามีอะไรบ้าง มาตรการแรกก็คือให้ใช้ไฟฟ้าฟรี 2 เดือน ตั้งแต่กุมภาพันธ์ถึงมีนาคม 2564 โดยให้ใช้ฟรี 90 หน่วยแรก เฉพาะบ้านพักอาศัยที่ใช้ไฟไม่เกิน 150 หน่วยต่อเดือนเท่านั้นนะครับ สำหรับบ้านพักอาศัยที่ใช้ไฟเกิน 150 หน่วยต่อเดือน อาจจะได้ลดโดยมีเงื่อนไข ก็ให้รอประกาศของกระทรวงการคลังอีกครั้ง มาตรการที่ 2 ลดค่าน้ำ 10% เป็นระยะเวลา 2 เดือน ก็คือเดือนกุมภาพันธ์ถึงมีนาคม 2564 มาตรการนี้สงวนสิทธิ์เฉพาะที่พักอาศัยและกิจการขนาดเล็กเท่านั้น สำหรับมาตรการที่ 3 รัฐจะให้ความช่วยเหลือในค่าอินเทอร์เน็ต โดยครม.ได้มอบให้กระทรวงดิจิทัลคุยกับผู้ประกอบการนะครับ เพื่อ เพิ่มความเร็วอินเทอร์เน็ตบ้านและก็มือถือ แล้วก็เวลาโหลดแอปหมอชนะก็ไม่คิดค่า Data เป็นเวลา 3 เดือน สำหรับมาตรการที่ 4 นะครับ รัฐจะขยายสิทธิ์ของโครงการคนละครึ่งเพิ่มอีก 1 ล้านสิทธิ์ โดยจะเปิดลงทะเบียน 20 มกราคม และให้ใช้สิทธิ์ได้ 25 มกราคม ปี 2564 ครับ มาตรการที่ 5 เป็นมาตรการเราชนะ รัฐจะให้ความช่วยเหลือเยียวยาคนละ 3,500 บาทต่อเดือนต่อคนนะครับ เป็นเวลา 2 เดือน โดยจะได้รับเงินเยียวยาภายในสิ้นเดือนมกราหรือต้นกุมภาพันธ์ 2564 จากนี้ก็ให้รอประกาศอย่างเป็นทางการนะครับ ผมหวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์สำหรับทุกท่านนะครับ ถ้าทุกท่านถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามแล้วก็กดแจ้งเตือน จะได้พบกันในคลิปหน้าอีกนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ